สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็เป็น วันวันพุธล่ะครับ วันพุธที่เจ็ดนะครับเนาะครับ วันพุธที่เจ็ดครับ ครับมื้อนี้สำหรับทางช่องเชียงยาพาเลาะเด้อครับเด้อครับก็มีแนวทางมาตอนมาฝาก เอฟ ซี สุผู้สุคนล่ะครับ เป็นชุดของลาวพัฒนาเนาะครับเนาะครับงวดวันที่เจ็ดล่ะครับ ครับก่อนสิเข้าไปมือเบิ่งมือวันที่เจ็ดก็มาเบิ่ง วันที่ห้าก่อนนะครับเนาะสำหรับตัวเลขครับ ครับชุดอยู่ข้างหน้าตอนนี้ก็เป็นของปู่ขุนนะครับเด้อครับ เป็นปู่ขุนพารวยล่ะครับ ชุดของปู่ขุนครับ ชุดที่แล้วปู่ขุนให้ไปบนราง เลขมีสี่ตัว มีสี่ตัวด้วยกันครับ ก็เลขบนรางเลขวินเลขเคียงของปู่ค่ะสี่หกเจ็ดเก้าล่ะครับ สี่หกเจ็ดเก้านาะครับเนาะครับ สำหรับตัวเลขตัวนี้ค่ะ สี่กับบ่มีหกกับบ่มี เลขที่ออก เอฟ ซี สิบ่รู้จักเนาะครับเนาะครับ เลขที่ออกเป็นออกตัวนี้ครับ หนึ่ง หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่งหนึ่งเหรอครับเลขสองตัว เลขสองตัวเป็นหนึ่งหนึ่งเนาะครับเนาะครับ ครับ ก็เป็นหนึ่งหนึ่งเหรอครับหนึ่งหนึ่ง กับห้าศูนย์ครับ เลขที่ออก ครับ งวดวันจันทร์เนาะครับ วันจันทร์ที่แล้วครับ ครับสำหรับชุดนี้ปูจับคู่มากกับเลขรูดของปูกับเก้ากับสี่ครับ จับคู่มากกับสี่เก้า หกเจ็ดหกเก้าเจ็ดสี่ เก้าเจ็ดนะครับ ก็หลุดเนาะครับเนาะครับจับคู่กะหลุดเลขรูดกะหลุดครับ เลขสามตัวกะหลุด เพราะว่ามันจับสี่มาแล้วครับเนาะเพิ่นบ่ได้จับห้าครับ เลขศูนย์ปูกับบ่มีจักตัวแล้วครับครับ ครับเป็นเรื่องธรรมดาแหละครับสำหรับตัวเลขเนาะครับเนาะครับ ก็มีเขามีหลุดเป็นของธรรมดาครับเป็นเลขสูตรเลขคำนวณนะครับเด้อครับ ก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อปูเด้อครับสำหรับส่งตัวเลขมาให้ครับ ที่ส่งตัวเลขมาให้ เอฟ ซี เบิ่งครับไปนำกันเนาะครับเนาะครับ ครับบางเที่ยก็เข้าบางเที่ยก็หลุดเป็นของธรรมดาครับ พิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อครับสำหรับผู้มักครับ ครับ มาเบิ่งต่อนะครับเนาะต่องวดไปเลยครับผู้ขาให้มาแล้วครับสำหรับตัวเลข เป็นงวดวันที่ วันที่เจ็ดล่ะครับวันที่เจ็ดนะครับเนาะสำหรับปูขาให้ตัวเลขมาแล้วครับเป็นลาวพัฒนาเด้อครับเด้อครับ สำหรับผู้มักครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อครับสำหรับผู้ใดเข้ามาแล้ว ครับ เป็นลาวพัฒนาครับเอาส่งมากก็ส่งต่อให้ เอฟ ซี เบิ่งครับเป็น เป็นการเผยแพร่เนาะครับเนาะ เผยแพร่ครับ เป็นท่านไปเรื่อยๆนะครับ กงวดวันที่ วันที่เจ็ดนาะครับเนาะวันที่เจ็ด ลาวพัฒนาเลยครับเด้อครับลาวพัฒนา วันที่เจ็ดสค สิงหาคมล่ะครับ สิงหาคมครับสำหรับตัวเลขของปู ชุดนี้ เพื่อนให้ปูให้ไปที่ บนล่าง ครับปูให้ไปที่ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ เก้า ครับ สองสามสี่เก้า ศูนย์สองสามสี่เก้าล่ะครับ ครับสำหรับเลขจับคู่อ๋อเลขลูดก่อนครับลูดปูลูดวิ่งลูด ปูให้ลูดไปที่ ลูดไปที่ศูนย์ อันนี้เป็นเลขลูดนะครับเด้อครับ ศูนย์กับสี่ล่ะครับศูนย์กับสี่ จับคู่สำหรับเลขจับคู่มีหาคู่ครับ ปูให้มาหาคู่เนาะครับเนาะครับ ปูให้ไปที่ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ แล้วก็หนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าครับ หนึ่งเก้า สามสี่ สามสี่นะครับเด้อครับสามสี่ สี่เก้า บางชุดปูก็ให้หลายบางชุดปูก็ให้หน่อยเด้อครับเด้อครับเข้าใจตามนี้แล้วครับเนาะครับ สำหรับตัวเลขครับ ปูให้แม่แค่นี้ครับสำหรับเลข สองตัวครับไปกลับเอาครับ บนล่างเพิ่นก็ให้มาแล้วครับ บนล่างก็ว่ากันไปเนาะครับเนาะครับ สำหรับตัวเลข ครับ ก็สำหรับเลขสามตัวครับผู้ให้มากก็ ก็บ่หลายแหละครับสำหรับเลขสามตัวของปูเด้อครับ พิจารณาเบิ่งครับ ปูให้ไปที่เก้า ศูนย์ สี่ ตัวนี้ครับสำคัญอยู่ครับเก้าศูนย์สี่นี่ครับเนาะครับ ศูนย์ สี่ เก้า ครับ มีสองคู่ ปูให้มาสองคู่สองหางครับ ปูให้มาสองคู่สองหางแขนๆครับไปกลับเอา เพิ่นกลับให้พร้อมตัวนี้ครับเอาเพิ่นกลับให้พร้อมเอาสี่ตัวเพิ่นก็ให้มาเด้อครับเด้อ สี่ตัวปูให้ไปที่สี่ เก้า ศูนย์ สี่ ครับอันนี้เป็นชุดของปูขุน ปูขุนพารวยล่ะครับ ชุดนี้ เอาไปโชคไปหมานปูว่าครับเอาไปร่ำไปรวยครับ ของปูก็เดินดีมาตลอดครับ สำหรับตัวเลขปูครับ เป็นลาวพัฒนาครับ เดินนี้มาตลอดครับ เพิ่งสะดุดไปสองงวด ครับ การสำหรับตัวกลมของปู ปูกลมเด่นไปที่ อันนี้เป็นเลข เลขวินนะครับเด้อเลขวินของปูครับเอาไปวินเบิ่ง เอาไปจับคู่เอาครับ ของปูจับคู่มาบางเทียบางที่ก็สิบ่แม่นเนาะครับเนาะครับ ลูดลูดไปที่ศูนย์ครับเลขวิ่งของเพิ่น เลขลูดของเพิ่น ของปูขุนลูดไปที่ศูนย์ครับ จับคู่ สองตัวปูกลมไปที่สี่ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ครับ พวกนี้ก็เป็นตัวร่องนะครับเด้อครับร่องครับ สามตัวปูเน้นไปที่ เก้า สี่เก้าศูนย์สี่ ครับเก้าศูนย์สี่ครับ เอาแคปหน้าจอไว้ครับ มือแรกเนาะครับเนาะครับมีโชคมีมานสุผู้สุคนครับ สำหรับตัวเลขนะครับเด้อครับสำหรับผู้มักนะครับ ผู้คัดกับพานครับทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับแนวทาง ให้ เอฟ ซี เบิ้งครับเพื่อความสนุกสนานครับ เพื่อความบันเทิงไปจังซั่นล่ะครับ ครับ สำหรับผู้มักล่ะครับ ผู้คัดกับผ่านนะครับเด้อครับผ่านไปเลยเลี่ยนผ่านเนาะครับเนาะครับ ครับสำหรับลาว พัฒนากับลาวพัฒนาประจำวันที่เจ็ดครับสำหรับของปูขุน ปูขุนบนรางของปูเลขวินเลขเคียงของปูกับศูนย์ หนึ่งสองสามสี่ เก้าล่ะครับสองหนึ่งสองสามสี่เก้าครับ เลขรูดปูเน้นไปที่ศูนย์นะครับเด้อครับเพิ่นให้มาสองตัวก็มีศูนย์กับสี่ครับ สี่นี่ก็เป็นตัวรองนะครับ ศูนย์สี่แหละครับเพิ่นจับคู่สองตัวมีห้าคู่ครับ หนึ่งสองหนึ่งเก้าสามสี่สี่เก้าครับ สำหรับเลขสามตัวเพิ่นให้มาคู่เดียวครับเพิ่นกลับให้พร้อมเนาะครับเนาะครับไปครับเพิ่นกลับให้พร้อม เก้าศูนย์สี่ศูนย์สี่เก้าครับ ครับสำหรับเลขสี่ตัวกับสี่เก้าศูนย์สี่ครับครับ ครับ ตัวเลขงามๆเนาะครับเนาะครับเอามาตอนมาฝาก เอฟ ซี นะครับเด้อครับ สำหรับเสาร์วันพุธแหละครับ ขอให้โชคหมานครับลำลำรวยๆสุขุสุขคนนะครับเด้อครับพอกันไหมนะครับเนาะคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ